สนอัตบาทของบักคำหน่อยเมาแบบนี้ขี่บ่กินหอดแล้วครับหอดละถ้าเทียวสอดแจ้งเมาเลยนะคเนาะไม่ว่าเขาเมาเามาหรอกหอดล้วลงดีครับเงินเดี๋ยล้วต้องมองไดี๋ยวเอ๊ะระตูเอาเอาถ้ามันติดเสามันก็ มันบัดทึงแม่ยเสานี่มันจังเกตาเว่ยบัดทึงเนี่ยเอ้มันจังใดวะโอ้ยเมาหลายจนหาทางล่องรถบ่พอดีเดี๋ยวนี้ยาเมาดูถูกเข้าัปนะนะเขาล่องไดอยู่หมอไอ้ยังเงินครับคารุดงานรถงารถจกจกถงเอ้มันเป็นยังไดกิจตันส่งถงเลิกแขกจกถงบ่เถอะเอ้มันเอ้เอ้าเอาติดติดเอ้าติดเอ้าติดติดวะเอ้าเอ้อ

ิบหสสามสี่ห้าหกเอ้ายังวะมิเตอร์แมวยังขึเลแนมาซ้อจะบันี้เอ้าจังได้บ้ามัสบเอ้าเอามึงแลนไปซ้อกันนะดทอกันไปนฮจักรบาตรมันฮู้กันไดนเลยฮะศูนย์ศูน์าจไม่ต้องเสียกะตังเอาขี่ยาไปโฮยโอ้ยยังวะโอย บ่อยเงิ้ยขารถเงี้แม่ในมิเตอร์มันขึ้นสูนสวนกูทิให้มันด้ยังไดียวฮ้ยมันอยู่เสรน่ากญแจเงี้นมันนน้อเอว่าเอาใส่ถุงไว้อ๋อยไกอ้อยบะมี่ยไตหมองเหยียบนี่ก็บอหมี่ต่พ่มก็บอมีกระทางดอกไม้ก็บะเห็น้มันไหมองไหนน้อหนอม่ไก็เขาทางลัดดีกว่าเว้ยอเออเอเออเออเออเาอเัด สบายบ้านเฮาบ่มีไผว่าเนียงใครบ่ได้ใส่ก่อนหน้าต่างไว้ไอ้ป่าสวดกีนแม่เมื่อไอ้ไม่ยังได้ป่านี่มันง่ายบ้านมันอยู่ใกล้หน้าต่างอุเถอะปกหามึงเถ้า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 เ้าเถ้อไอ่นอนไอ้แม่ เอ๊ะมันยังวะอ้าวคุณแจบ้านโอ้ยหาเกียบตายปะพ่อแม่เม่ออกทั้งหน้าต่างไปเข้าประตูเข้าตามตอกออกตามประตูเออยบลาณเลยปลาสวบตีนกูหาวนไงเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หู้ไข่ไข่เออนนี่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 น่นต่แต่มันยังพรมีเศษวะ แน่คุณพ่อมีเศษเออเออเออติดจีนเราได้ติดจีนผมลราได้บันีได้อเอาออกไปแม่คุณพ่่ง่ายเอาไปแม่อ้อยหอยคุณพ่อมคุณพ่อมก็ว่าย่ายแบบว่อหาหยามเงยหึบักจีออกกระบอกเนาะหงายหลังก้นจีทางเลยแม่เอ้ยหึยว่าเท่านี้ด่าเท่านี้ก็เอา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 จีสวบกูบ่บักเสือดาวนะ ยาด้บักเสือดาวนะเนี่ยป็นหยางอาีกแง่ถ้าแน่มังหนากูทั้งสองโตมึงจะกัดกคือ่ายาด้กูจะของมึงได้มึงยาแน่ๆๆยาด้ยาเฮ้ยกูยเรียงมึงมาเนะ่ย ้กัด <polarization> กูแล้วมึงมีเรื่องเด็ดขาดเน้แม่นั่นหะมึงบอกกากัดน่นอกัดแม่กัดรถกัดเอากัดกัดแน่มันต้องซื้อสัตว์มันบอกัดเจ้าของเห็นว่าเต๊ก็บอกัดแม่นบ่าหำเต๊ได้ก็บอกัดนี่แม่นว่าไรเย็บปิิบเบิอิบแม่มงอ้โอ้ดถอบักนเลียงเ่เสียงหักหลังอ่ะจ้าเจ้กัดเจ้าของบาหำกุ๊กกุ๊กกุ๊กัดเจ้าของกุ๊กกุ๊กง่มือเดียวกัน ส่วนส่วนกูส่วนกูนี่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 เลี้ยงบ่เสี้ยงนี่อุตส่าห์เล่นน้ำยังว่าเอ้บักอันนี้ใครแน่นอนอาปากซื่อเว้เฮ้เออเออเออแม่ละเติมดีกีจังหน่อยวันหน่งสิสบายเฮ้เน่ยเออของในบ้านกูจะนี่มันหักหลังกูเหมือนนี่วะเนี่ยแม้กระทั่งขวดเหล้ายังแลนี้จากกูนี่ว่าเนี่ยเนี่ยไอ้ยา มยิ่งเก่งกูกูได้ยังไงกูซส้อมากคับมือมึงต้องเซ็ตกูแน่นอนนะเซ็ตเซ็ตไอ้บักวิสกี้เอ้เฮ้ยไอ้แน่แน่แน่เข้าไปทางนั้นมันมาทางนี้เข้าไปทางนี้มันไปทางนั้นโอ้ยโอ้เน่ะโอ้โอ้หายนองมือเสือติดโตเพราะว่ามันเหล่าแลนหนีบัลลีเทนมันเสือติดโตเนาะมามามาเหล่ามาแน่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 ยังมาหยอกกูเด้อเหล่าเด้อ ยาเด้อเหล่าเด้อเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยออ่าอ๋อนักนไปบล็อตหน่ะอืม้ยมันต้องรับใส่เจ้านายนะแม่นี่สมโซดาเอาเฮมั่วมีวะจอกมีไงใส่เอากระบอกเถือกอีกมันจังไได้วะ โอ้ยโอ้ยแมวมัจอกบมไมีดักเออเฮ้ยไอ้สุขทิ่มมันเป็นรถกาไอนไอ้แมงใหม่เมื่อกู้มันยังได้วะ ยาเมือขวานือไม่ขีดมื่อใส่อ๋อชิมพิษต้องาได้แท่หากิมง่ายอ้าวชิมนั่นเองก็มาถือว่ากระโจนนะโอ้ยมันยาแดกขวมือถอยเส้นเก่าเด็สมัยเด็กหน่อยนักเรียนวิทย์เเก่งก็กูรอกเรื่องถอยเส้นนี่มันตั้งโก้ถอยหลุมถอยเส้นนี่กูผู้เดียวยอดหลุมบ่ อื้มฮึโอ้ยเว่เที่ยวสดจารจอยากนอนนะอ้าวคือบดติดตัฮะสรางมันเอเว้อออออออ๋มอ๋อ่อา หอยหอยไปเสือหอยไปยู้ใส่ก็ได้ตัวมินงอองเลยว่าใส่เสือขึ้นไปนอนไม่ลเย้นั่นโอ้ตขันใดแม่งงหญ่นี้จากกูได้จังไลวะอ้ยดังเวอร์เลยววยเว้ยอ่ายายาบักเสือตจเนี้มึงแคเด็หลเราแล่นเฮะอย่ามาคิดตัวมางทีนี่นี่นี่ลนมาออกดักเรา นี่ฟิเมฟิเ่ยังเอาตอยบอกมึงยังเอาตอยบอกว่าย็นยยามากัดกูมันตั้งั่นมนตั้งสมอไอดอกูเจตัวนี้หนึ่งมาต้องมาขอร้องมาต้องมาคุกเข่าอ่อนวอนเออเออเออท้อเนี่ยกูก่อนกิจกาเลยเนาะ เก่งเนาะมึงอะเก่งเนาะเฮ้ยเป็นไปนอนเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากกีหัวนี่คือแม่นอนดีกว่าเอาคันใดไถมามาหลายคันไตมันแท้มันน่านสุดใช่แน่แน่แน่บ้ามันมาจะใส่หลายเดี๋ยวคันไถโอ้ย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 แน่ยังไงว่ามันหักหลังเมื่อเรื่อยไปของในบ้านหลังนี้ไหมอืมเอาบ่มีน้ำเอาฝาลิ้มนี่ย กอจิตใจไว้ยาเนี่ยนอนดีกว่าน,น,นี่ขึ้นแบบนี้รับรองเลยคันดังออกมาบ่ได้หนีกูมาพ่นหนักเนนะขึ้นสำเร็จแล้วบันนี้ก็ไปนอนก็าานวัน,นนี้เข้าห้องนอนเนี่ยเลยสบายเอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้ตีปากกูวะโอดังโยกเลยกูแหมขก้นทังนี้มันลอยตีกูบอกินทางนี้ก็ได้ยังน่วหูเรอกว่ากูลอยึินทังนี้อ้บ้ามไม่บ่ไหวมันยังโง่เนี่ยฮะอ้างใดดีวเอ้าว ôi, Tôi cũng nghiêm nghị Thôi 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 ờ, ờ, โอ้โยเอาโอ้ยอะใครเนี่ยเอาเป็นแพะมาหอกูมาดิโอ้ยหากินเมือยขึ้นทางไม่เด่นจะขั้นใดหักหลังขึ้นมังไม่ไลยเย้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 มาขึ้นหักหลังกูอีกจ๊นี่นี่สบาย เปิดอเออ้ยตัดตัตัดตัเยงาแชจะขันไดนี่ไหมททททขนาดกูปีนกันทางอื่นมึงแง่มาตีอีกว่าข้าไหนนี่ไหมงาไมอื้ยเออเออเอเออเออไม่ยังวะมาตีได้ตีดีแท้ อ๋อทะาะ่าทาท่่หัวแบลูกตุ่มนาฬิกามึงมาได้ตีกูดอกไล่เสร็จก่อไเฮ้ยป้าเจ้เขาแบบสุภาพบุรุษก็ได้เลยต้องเขาแบบข้านเขามากขึ้นหมาหน่อยนี่เว้ยโอ้ยไะเจียงเจียงนอนนี่เจียง เอาเตียงเสียไปใส่แเตียงนอนเตียงเอ้ยฮะอ๋อเออเออโอ้ยป้าเอ้ไอ้เอ้โอ้ยมึงป้าก็หมุนแนวนี้อ๋อเอ้ยเฮ้ยโอ้ยอ๋าเฮ้ยกดนี่เฮ้ยเป็นเอออ๋อเออโอ้ยน่นน่นเนีกดปุ่มใดว่าเตียงจังมาวังเออโอ้ยเนี่ กดใส่ไปขัวกดขัวไปใส่มาว่าบุญนาี่แจกอย่างนั้เน่นเศร้าแม่เจียงโอ้ยเว้ยมันเป็นยังไหนวะบ้านแสนกนนี่เวยเ้ยมาสิเห็นเตียงนอนลงมาแม่ลงมาแม่มแมคนสินอนนะอ่ะเออแม่เมื่อไงตอนเอิญก็มาลงไปหัวไข่เลยกลูเอ้ยอ เอาหมวกเฮ้ยหมวกโ,โอ้ยเตียงเตียงลุกไม่ไหวหมวกเออเออเออเอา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 ตียงกินหมวกหมวกถือเตียงทับโอ้ยน,ยนี่ยังวะมุนลุยปุยอ้ยหากินมึงไอ้เน่ยากล่องนี่ก็ได้ตอกับบติดจ้าเขียเอ้เอุ้ยมันยังไผย,ยง่ายเอาแน่ โอ้ยบอได้บอกกัน hmm. ม okay. oh ื oh, ่ขึ้นไปมันก็ขึ้นไปเนาะบังค oh ับแหน่แน่พ oh, อันได้บอกให้ลงก็ล้โอ้ยโอ้ยว <the> ินวินโอ้ยมันเป็นยังไงเนาะเตียงนี่ยาด้บางยายอกกูเ <the> ด้อเล่นกรไป๋าบเล่นเด้อ <Arrow> น <storyline> <the> ่แน่แน่แน่แแน่แนนันันนันนั่มก็เจ็ปากกู โอ้ยอย่าอย่าหำย่าอย่าเล่นกับหำหน่อยอย่าเอาเอาเด้งเลยเอาเอาเอาโมเมนต์ขี่มาได้กูขึ้นนอนเตียงได้ไอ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 ้ย่าย่าเนี่ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูหรอบัดนี้มึงอยู่หรอเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ๊พ่อหนีกัดกูอีกเออฮิฮิกเออเออเออเอะว้าเตียงนี่มึงเด้อมึงเด้อเตียงเด้ออืมเนี่ย อยามึงจะลอยหนีกูอย่าอย่ากู่เผลอคือเกาเราวันนี้ฮยอยายายายยายาิบมา่ายิบมาได้่ายาอยาย่าย่าเฮยน่อะไรนั่งทับไปก็ได้งบอมีโอกาสหนี้กเยอยา อยากอยากกันนั uh, huh. ่นเลยเฮ้ยลุดเอาโอ้ยม ah, ึงว่ามึงอ <ru> ah, ่ะเออเออแม่ม oh. ึงไงฮะลุดมาวดเลยฮะก็ได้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 ฮะมึงวายนอนทั้งทั้งนหรอนอนนอนนอนเตะก็บ่ได้เข่าอะได้อะบ่าไม่ยังเฮ้เอาสบายสบายกู น,นอนใสก็คือเต pues ียงนอนมองไดก็เตียงคือเกานอนสบายเฮ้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 ยแน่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 มึงเสกุวาเตียงผีสิงบ่อย่าได้บักหามึงไงกูนอนนี่ก็ได้เพราจำเป็นต้องเตียงเติงเอฮ้ยบ่เห็นแค่เลยนอนนี่ก็สบาย โอ้ยแม่มึงไอ้ข้ากูชินอนกะบอยกูนอนนี่นี่บัดกูบ่นอนเสือกลงมาให้นอนนี่บ้าฮะเอ๋เออเออเอ้าเอ้าเอ้าขาดเลยโอ้ยเออเอออโอ้ยโอ้ยเตียงไอ้บักเตียง ยุงเราบัดมองนอนก็บงเียเฮ้ยเอออ้ยออ้ยอเ้ยเออออ้อ้ยอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลวกลวกน้ำลวกโอ้ยน้ำลวกโอ้ยบนเป็นไก่ด้วยบนเป็นไก่ด้วยมาลวกโอ้ยหานที่แก่เนี่ยบนเปนไก่ด้อยแม่แม่โอ้ยโอ้ยไปชิกินน้ำน้อยเดียวนึงจะได้เจ๊แมนมันเนาะโอ้โอ้ยนอนมาแน่นหๆก็ได้ตัวเออเหม็นหงอเลยนอนใส่ก็ได้หรือเปล่าใส่ว่าจะบ่มีกล้วยหมดแดงฮ่า่า